สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูสุนะคะครูสุขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนของเรานะคะ และในวันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ ตรงกับวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ วันนี้ครูสุจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยที่ 27 การติดต่อสื่อสาร บวกวันมาฆะนะคะ ในเรื่องที่ 5 จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ เด็กๆทราบไหมคะว่าการสื่อสารอะไรที่รวดเร็วที่สุดคะเด็กๆ ก็ต้องเป็นอะไรคะ เก่งมากค่ะ ก็คือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองหรืออีเมลนะคะเด็กๆ เราสามารถนะคะส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ได้โดยใช้อุปกรณ์ชนิดใดคะเด็กๆเก่งมากค่ะ ก็คือคอมพิวเตอร์นะคะ และก็มีวิธีการส่งใช่ไหมคะเด็กๆ และในวันนี้ครูสุก็มีวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับ การส่งจดหมายของอิเล็กทรอนิกส์ มีวิธีการส่งอย่างไร และรวดเร็วทันใจอย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักจดหมายอิเล็กทรอนิกส์กันค่ะ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เราเรียกกันว่าอีเมล ก็คือ การส่งจดหมายหรือข้อความผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบเครือข่ายที่มีอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะต้องมีที่อยู่ อิเล็กทรอนิกส์ของบุคคลนั้นๆด้วย คล้ายๆกับการที่เด็กๆส่งข้อความผ่านไลน์หาเพื่อนหรือหาคุณครู รวมถึงการส่งข้อความผ่านทางระบบ Facebook ถึงเพื่อนด้วยนะคะ เป็นการใช้ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเข้ามานะคะ ซึ่งมีข้อดีก็คือ รวดเร็วว่องไว สามารถส่งข้อความถึงกับ คนอื่นได้ในเวลาภายในไม่กี่วินาที ไวกว่าการส่งไปรษณีย์หรือจดหมายธรรมดามากๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะและนี่ก็คือความหมายและการใช้งานของจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้วิธีการใช้งานที่แน่นอนแม่นยำในขณะที่เด็กๆอยู่ชั้นประถมศึกษาค่ะ
คุณครูให้เด็กๆนะคะไปหยิบเล่มร่องรอยนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 48 หน่วยที่ 27 การติดต่อสื่อสารเรื่องที่ 5 จดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เด็กๆดูรูปภาพและฟังโจทย์จากครูสุนะคะ เด็กๆขีดกากบาททับตัวเลือกจำนวน2ตัวเลือกของภาพที่ออกเสียงสระเหมือนกับภาพด้านบนนะคะ เด็กๆมาดูข้อที่1นะคะ ข้อที่1ของเรานั้น ดูในจอคอมพิวเตอร์เขาจะให้สระอา ก็คือตออาตานะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูแถวนะคะ ถัดลงมานะคะกอไก่เป็นตัวอะไรคะ หอนออู หนูใช่ไหมคะ ใช่สระอาไหมคะไม่ใช่ตัวสะกดสระอานะคะ ต่อมาขอไข่ ชออางอ ช้างไม่โท ช้าง คอควาย กอไอไก่ไม่เอก ไก่ มาดูงองูนะคะ ปอลออาปา เด็กๆว่าภาพกอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององูคะ ที่มี ออกเสียงด้วยสระอาคะ เด็กๆลองคิดสิคะ ก็มีตัวอะไรคะ ช้างนั่นเอง ชออางอ ช้างไม่โท ช้าง เขาออกเสียงสระอานะคะ เด็กๆก็กากบาททับขอไข่ ต่อนั้นเด็กๆก็มาดูอีกตัวหนึ่งตัวอะไรคะ ปานั่นเอง ปอลออาปานะคะ เขาออกเสียงสระอา ก็เด็กๆก็กากบาททับงองูนะคะ จากนั้นเด็กๆมาดูข้อที่2เป็นรูปอะไรนะคะ ในจอคอมพิวเตอร์ก็คือรูปเกลือกอรอเอือเกลือ ออกเสียงสระเอือนะคะ เด็กๆมาดูกอไก่ มีรูปอะไรคะ สอเอือเสือนะคะ มาดูขอไข่ บออัว บัว คอควาย รอเอือ เรือนะคะ งองูก็หอวออี หวี เด็กๆว่า กอไก่ขอไข่คอควายหรืององูคะ ที่มีการออกเสียงด้วยสระเอือ แต่เด็ก ตัวไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วก็ต้องเป็นกอไก่ใช่ไหมคะ เสือสอเอือ เสือเขาออกเสียงด้วยสระเอือ ต่อมาก็เป็นอะไรคะ ภาพเรือนั่นเองเขาออกสระเอือ รอเอือ เรือ เด็กๆก็กากบาททับคอควายนะคะ ต่อมามาดูข้อที่3เขาให้เลข10ไทยมา สะกดสิคะ สออีบอ10 ก็ออกเสียงด้วยสระอินะคะ เด็กๆมาดูภาพกอไก่หอมออีหมี ขอไข่ลออีงอลิง คอควายชออีงอชิงไม่เอกชิง งองูพอ กอแอะแกะนะคะ เด็กๆ เด็กๆว่าภาพใดคะที่ออกเสียงสระอิ ถ้าเด็กๆ พบแล้วเด็กๆก็กากบาทเลยนะคะ เด็กๆสะกดเองนะคะ และเด็กๆก็มาดูข้อที่4 เขาให้ภาพอะไรคะ ในจอคอมพิวเตอร์ก็เป็นรูปหู หออูหู ออกเสียงสระอูนะคะ เด็กๆมาดูกอไก่ปออูปู ขอไข่อองงอองไม่เอกโอ่ง คอควายดออินอดิน งองูนะคะก็งออูงูภาพใดคะที่ออกเสียงสระอูให้เด็กกากบาททับเลยนะคะจากนั้นให้เด็กๆนะคะไป หยิบเล่มสมุดการบ้านของเรานะคะในเล่มสีเขียว วันนี้คุณครูสุจะพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้ในวิชาภาษาไทยแก้คำผิดและแปลความหมายนะคะเด็กๆดับแรกเด็กๆก็เขียนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 บรรทัดต่อมาให้เด็กๆลอกโจทย์ว่าแก้คำผิด แต่เด็กมาดูคำแรกนออานาลออีลิกออากานาลิกา เอ๊ะนาฬิกาเขาเขียนผิดมาให้เด็กๆใช่ไหมคะคุณครูก็ขีดเส้นสีแดงไว้ใต้รอเรือคำว่านาฬิกานั้นจะต้องแก้เป็นตัวอะไรคะรอเรือนี่คือ ผิดนะคะเด็กๆเด็กๆก็ต้องแก้เป็นรอจุฬานะคะก็เขียนนออานาลออิลิกออากานาฬิกาแก้เป็นจากรอเรือเป็นรอจุฬานะคะ จากนั้นมาดูคำที่สองหัวหน้า เอ๊ะหน้าคำนี้ก็ไม่ใช่นะคะลูกคุณครูขีดเส้นใต้สีแดงว่าคือคำผิดให้เด็กๆแก้เป็นหัวหน้าหออัวหัวหอนออาหนาไม่โทหน้านะคะ มาดูคำที่สามผู้เท่าเอ๊ะเท่าตัวนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะเท่าตัวนี้คือผิดนะคะทอทหารคือผิดนะคะแต่เด็กต้องแก้เป็นทอผู้เท่านะคะผออูผูไม่โทผู้ทอเอาเทาไม่เอกเท่านะคะ เด็กๆมาดูคำสุดท้ายจุลา เอ๊รอจุลาจุลานี้รอลิงถูกหรือผิดคะผิดนะคะเด็กๆต้องแก้ให้ถูกเป็นแก้เป็นรอจากรอลิงเป็นรอจุลานะคะก็จออูจุรออาลาจุลา จากนั้นเด็กๆมาเขียนโจทย์นะคะแปลความหมาย มาดูคำแรกระกา แปลว่าปีไก่นะคะ วอก แปลว่าปีลิง ฉรูแปลว่าปีวัวนะคะเด็กๆจากนั้นบรรทัดสุดท้ายให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อ และนามสกุลนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะวันนี้เป็นวันศุกร์เราจะมีใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆให้เด็กๆไปหยิบใบงานมานะคะอยู่หน้าที่ 90 หน่วยที่ 27 การติดต่อสื่อสารเรื่องที่ 5 จดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เด็กๆฟังโจทย์นะคะ เด็กๆช่วยพี่โตวาดภาพต่อเติมเป็นภาพในจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ของตนเองและระบายสีให้สวยงามเด็กๆมาดูหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะเขาจะให้รูปเรขาคณิตเด็กๆมาเลย วงกลมสีแดง สามเหลี่ยมนะคะ สีเขียว และอะไรคะ สี่เหลี่ยมสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สามเหลี่ยมสีเหลือง และก็จะมี สี่เหลี่ยม ผืนผ้าสีฟ้า ให้เด็กๆนะคะ ต่อเติมรูปภาพนะคะ ให้สวยงามนะคะ เด็กๆ อย่างสี่เหลี่ยมของเรานะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส เด็กๆจะต่อเติมเป็นรูปอะไรคะ ถ้าเด็กๆอยากจะต่อเติมเป็นรูปอะไร รูปบ้านก็ได้ ก็วาดหลังคาบ้าน หรือจะทำเป็นซองจดหมายก็ได้นะคะ อย่างวงกลม เด็กๆอยากจะต่อเติมภาพ นอกจากวงกลมแล้วสามารถจะต่อเติมภาพเป็นภาพอะไรได้ เด็กๆก็ใช้ดินสอวาดและระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆทำการบ้านและส่งให้คุณครูสุดูด้วยนะคะ มาถึงท้ายวิดีโอแล้วนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ถึงวิธีการส่งนะคะ จดหมายอย่างรวดเร็วทันใจของจดหมายของอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ จากคอมพิวเตอร์นะคะ สู่อะไรคะ หรืออีเมลเรานั่นเองนะคะ ส่งให้กับ เพื่อนหรือพี่และต่างๆนะคะ ในเว็บไซต์ของเรานะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เล่มร่องรอยนะคะ และวิชาภาษาไทย แก้คำผิดกับแปลความหมาย และใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆอ่านหนังสือดารุณศึกษาในบทที่ 12 และ 13 ด้วยนะคะ เด็กๆ และท้ายคลิปนี้คุณครูก็มีการ์ตูนนะคะ ให้เด็กได้รับชมใน เรื่องจดหมาย แห่งความสุขนะคะ ในวันนี้ครูสุก็ขอลาไปก่อน แล้วเราจะมาพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ และติดตามด้วยนะคะ ว่าคุณครูสุจะมาสอนเด็กๆในเรื่องอะไร วันนี้ครูสุก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
กด subscribe เพื่อติดตามชิมาจิโร่ตอนใหม่กันได้เลย
ตอนจดหมายแห่งความสุข ส่วนนี้ตู้ไปรษณีย์แล้วนี่ก็กระเป๋าใส่จดหมาย จากนั้นก็หมวกประจำตำแหน่งบุรุษไปรษณีย์
โอ้โห ชุดเข้ากันไปหมดเลย ชิมาจิโร่ดีจัง
พี่ชายเป็นบุรุษไปรษณีย์ ทีนี้ก็เหลือแค่มีจดหมายสินะครับ
วันนี้ความจริงจะต้องเป็นชั่วโมงสอน บทสนทนาภาษาอังกฤษจากคุณริชาร์ด แต่ว่าเขาไม่สบายก็เลยมาไม่ได้จ้ะ
เอ๊ะอุตส่าห์ตั้งใจรอแล้วนะคะเนี่ย
มารุรีเนนก็ไม่มาโรงเรียนด้วย สงสัยช่วงนี้หวัดระบาด
ทุกคนก็ต้องระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
บ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราทำอะไรกันดีล่ะครับ
คุณครูครับถ้าอย่างนั้นชั่วโมงนี้ให้ทุกคนเขียนจดหมายดีไหมครับ
จดหมายงั้นเหรอ
<laughs> แตนแตน
ว้าวตู้ไปรษณีย์
อันนี้เป็นเซตอุปกรณ์จำลองไปรษณีย์
ดีจังเลย
ดีใช่ไหมล่ะเดี๋ยวฉันจะเป็นคนส่งจดหมายให้ทุกคนเอง
ถ้างั้นมิมิลินวาดรูปดอกไม้ส่งให้ฮานะดีกว่านะ
ส่วนฉันก็ จริงสิเขียนจดหมายหาพลทาโร่ดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นผมจะเขียนหาคุณปู่ฮิซึจิ
เฮ้แล้วฟลัปปี้จะเขียนถึงใครดีนะ
จะเขียนหาคนในครอบครัวก็ได้นะจ๊ะ
นั่นสินะ อ๋อจริงสิงั้นเขียนหาโตโต้ริรี่ปิ๊ปี้ดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นคุณครูจะเขียนจดหมายเยี่ยมไข้หาเมรุรินก็แล้วกันดีไหมล่ะ
ใครเขียนจดหมายเสร็จแล้วก็ใส่ลงตู้ไปรษณีย์ได้เลยนะครับ
ฝากด้วยนะชิมาจิโร่
ฝากด้วยนะ
ชิมาจิโร่รบกวนด้วย
คุณครูใส่ได้เลยครับ
งั้นครูฝากด้วยนะจ๊ะชิมาจิโร่
เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะฮานะ
เท่มาก
จริงสิก่อนอื่นก็จดหมายของชิมาโนะฮานะซัง นี่คือจดหมายจากมิมิลินนะ
ขอบคุณค่ะ อะไรนะ น่ารักจัง
ดีจังเลยนะงั้นไปก่อนนะ
ดอกไม้สวย
พรทาโร่ซังฮิซุจิซังมีจดหมายมาส่งครับ โตโต้ดิดี้ปีปี้ซังมีจดหมายครับ มีจดหมายครับ
ดีใจจังขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว ได้เป็นบุรุษไปรษณีย์สมใจเลยนะเนี่ย
ดูเหมือนคนที่ได้รับจดหมายทุกคนจะมีความสุขมากเลยนะ
นั่นสินะอ๋อจริงสิยังมีจดหมายอีกหนึ่งฉบับให้ด้วยละ
ได้สิจะส่งถึงใครเหรอ
จงส่งหา คุณริชาร์ด
ได้เลย
รบกวนด้วยนะจริงสิคุณบุรุษไปรษณีย์ถ้าส่งจดหมายเสร็จแล้วมากินทาโกยากิที่บ้านฉันมาฮะ
<laughs> อยากกินอยู่พอดีเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะรอนายนะ
ซองสีชมพูของมารุรินส่วนซองสีฟ้าของริชาซัง <laughs> รีบส่งแล้วก็รีบไปกินทาโกยากิดีกว่า สวัสดีครับมีจดหมายมาส่งถึงคุณมารุรินครับ
แหมบุรุษไปรษณีย์น่ารักจังเลยนะวันนี้
<laughs> ผมไปก่อนนะครับ
โอ้ขอบใจมากนะ
จดหมายจากใครกันนะ เอ๊ะเขียนว่าอะไรอะเนี่ย
ริชาร์ดมีจดหมายมาส่งแน่
เอ๊ะมันอะไรกันล่ะครับส่งมาจากใครเหรอครับ
ไม่รู้สิ
อ๋อโอ้ no ฉันอ่านไม่ออกนะเนี่ย
ไหนไหนดูสิ พอเธอไม่อยู่หนึ่งวันคุณครูรู้สึกเหงามากเพราะงั้นรีบหายเร็วๆนะจากชิคาโก
เฮ้ยคนนั้นแน่ๆโอ้ชิคาโกะเหรอคุณครูอนุบาลที่อยู่โรงเรียนอนุบาลชเลนใช่ไหม
ดูมันจะใช่นะ
โอ้โอ้มาชิคาโกะโอ้โลกเป็นสีชมพู
แต่ว่ามันก็แปลกๆอยู่นะ
โอ้ถ้าแบบนี้ต้องรีบไปจัดการอะไรสักอย่าง
เอาเดี๋ยวก่อนสิอันนี้นายไม่สบายอยู่นะ
ไม่ต้องห่วงครับผมไม่เป็นอะไรแล้ว
คือว่าจดหมายฉบับนี้หนูอ่านไม่ออกนะคะ
เอ๊นี่มันภาษาอังกฤษนี่นา What's up Richard โอ้โห อันนี้มันจดหมายของริชาร์ดนี่
แล้วทำไมมาส่งที่หนูล่ะคะ
โอ้โหสงสัยจะเป็นเพราะชิมาจิโร่สินะ
โอ้
โอ้ยซื้อดอกไม้ช่อใหญ่ขนาดนั้นจะเอาไปให้ใครเหรอคะ
แหมถามดีจริงๆเลยเชียวแต่ว่าอันนี้เป็นความลับนะจ๊ะห้ามบอกใครก็เลยบอกไม่ได้
เอ๊ะไม่สนุกเลย
Thank you มิมิริน bye วันนี้มีความสุขจริงๆเลย
มิมิลิน มิมิลิน
อ้าวนิกกี้
ฟลัฟปี้ให้มาชวนกินทาโกยากิที่บ้านไปกินกันไหมล่ะ
ไปสิไปสิ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีรู้ไหมว่าชิมาจิโร่อยู่ไหนอะฮะ
คิดว่าน่าจะอยู่ในบ้านฟลัฟปี้นะคะ
เอ๊ะนี่ผมส่งจดหมายของมารุลินกับริชาร์ดสลับกันเหรอครับเนี่ย
ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะ
แย่ละสิ
ขอโทษนะครับมีใครเห็นริชาร์ดบ้างไหมครับ
เมื่อกี้เห็นมาซื้อช่อดอกไม้ใหญ่ๆอยู่นะคะ
โอ้ยอย่างที่คิดจริงๆซะด้วยนะ
แล้วรู้ไหมครับว่าริชาร์ดไปไหนอ่ะ
ก็คงไปโรงเรียนอนุบาลฉันเล่นมั้ง
โรงเรียนอนุบาล
เดี๋ยวผมจะลองไปดูครับ
หัวใจของฉันพองโตเหมือนดอกไม้บานที่เบ่งบานก้าวยาวๆ <coughs> ฮัลโหลฮัลโหลมิสชิคาโกะอยู่ไหมครับทะ
อือฮึ เอ๊ะ แปลกจังเลยทำไมรู้สึกเหมือนมีคนเรียกเราเลยอ่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับจดหมายนั่นนะไม่ใช่ของคุณริชาร์ดหรอกครับ
What?
มันเป็นจดหมายที่คุณครูชิคาโกะเขียนถึงมารุลินนะคะ
นี่ตาหากและจดหมายของริชาร์ดอ่ะ
เอ๊ะแล้วจากใครกันล่ะนั่น
จากฉันเอง
เอ๊ะคุณย่าของฟราปี้เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วพอดีว่าฉันมีโอกาสได้เรียนภาษาอังกฤษมาก็เลยอยากจะมาลองใช้ฉันเลยเขียนจดหมายหานายยังไงล่ะ
โอ้โหคุณย่าซิ่งอย่างนั้นเหรอครับ
อย่าบอกนะว่านายผิดหวังหรือไงฮะ
โอ้โห no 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 มันก็ไม่ใช่อย่างนั้น จุ๊บจุ๊บ
โอ้
thank you นะคุณมิจิโยะ
แหมอุ้ย
ถ้างั้นผมขอมอบดอกไม้ในสวนนี้ให้คุณก็ได้แทนคำขอบคุณจากผม
สุดยอดไปเลย
ดีใจด้วยนะครับคุณย่า
โอ้โถเอ้ยเรา
เป็นอะไรไปเหรอคะคุณริชาร์ด
ผมรู้สึกว่าเหมือนไข้มันจะกลับมาอีกแล้วครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปส่งบ้านเอาไหมล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่ได้ไม่ต้อง โอ้ย
โอ้ไม่ต้องเกรงใจไปหรอกหน้าไปเถอะไปกลับเถอะกลับโอ้เร็วเร็วเร็ว
คุณย่านี่สุดยอดไปเลย
พลังของจดหมายเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยเนาะ
แต่ว่าคราวหลังนายก็ต้องระวังอย่าส่งจดหมายผิดอีกล่ะ
นั่นสินะ
ติดตามพูดคุยเรื่องชิมาจิโร่ได้ที่ Facebook ชิมาจิโร่ไทยแลนด์